สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมช่วงนี้ซีรีส์จีนหลั่งไหลกันออนแอร์ค่ะ มาใหม่อีกเรื่องอีกแล้วนะคะ Fall in Love Again ค่ะออนแอร์เรียบร้อยแล้วเป็นแนวซีรีส์จีนปัจจุบันนะคะโรแมนติกดราม่าค่ะ ก็ไปดูมาแล้วนะคะ หวานไปดูมาบางตอนแล้วสนุกดีอ่ะหวานว่าคนไทยชอบแน่นอนนะคะนำแสดงโดยนะคะคุณไต๋เหยียนหนี่ค่ะเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็พระเอกก็คือคุณเติ้งเฉาหยวนนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตอนนะคะ ก็เริ่มออนแอร์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะไปจบนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะออนแอร์ทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆไปดูกันได้ที่แพลตฟอร์ม ไอฉีอี นะคะ ก็ซับไทยตัวโตเรื่องนี้คนไทยชอบหวานหวานรับประกันเลยเพราะหวานดูแล้วหวานก็ก็ยังติดเลยอ่ะเอาจริงๆนะ <laughs> เพราะว่าผู้หญิงอ่ะผู้หญิงน่าจะชอบนะคะ เรื่องราวมันก็จะเป็นแนวโรแมนติกดราม่านะคะ ก็คือเรื่องนี้จะมีคู่ ซี พี ซึ่งมีเคมีต่อกันเนี่ยหลายๆคู่มากๆ ใน episode นี้หวานจับคู่มาให้ สิบ คู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของการมีเคมีที่หวานพูดถึงเนี่ยก็คือแบบเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีเคมีขึ้นมา เคมีนี้อาจจะเป็นเคมีของคู่รัก เคมีของญาติพี่น้อง เคมีของเพื่อน เคมีของแบบ buddy คู่หูอะไรแบบนี้นะคะ ก็หวานรวมมาให้มี สิบ คู่ด้วยกันค่ะมาดูที่คู่แรกก่อนนะคะ โจเหมียนนางเอกของเรื่องค่ะ แล้วก็พระเอกคือลู่อินข่ายนั่นเองนะคะ โอ้ยสองคนนี้นะคะ พวกเขานั้นนะคะได้พบกันในลักษณะที่พระเอกนั้นได้ช่วยนางเอกเอาไว้นะคะ ราวๆแบบประมาณฮีโร่ ฮีโร่ช่วยสาวงามนะคะ แล้วจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนค่ะ ทั้งโจเหมียนแล้วก็ลู่อินข่ายนั้นก็ตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบเลยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะจ้องตากันแล้วก็รักกันเลยค่ะ ตกหลุมรักนะคะ จากนั้นก็เรียกได้ว่าเอ่อทั้งคู่นี่ตกหลุมรักกันสุดๆ แล้วก็มีการจัดเตรียมนะคะ งานแต่งงานค่ะ โอ้โห จัดเตรียมเองเลยนะคะ สองหนุ่มสาว ทีนี้พอจัดเตรียมงานแต่งงานไว้พร้อมแล้วนะคะ แต่ทีนี้ทางด้านตระกูลของพระเอกอะค่ะ ตระกูลลู่นั้นไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานในครั้งนี้นะคะ แบบประมาณว่า เอ๊ะ ผู้หญิงเป็นใครอะไรยังไง แล้วลูกไปเจอเองได้อย่างไรนะคะ ก็ผู้อาวุโสก็ไม่ยอมค่ะ ก็ลุกฮือขึ้นมาไม่เห็นด้วยนะคะทีนี้ทางด้านของลู่อินข่ายนั้นก็ไม่ได้บอกความจริงกับกับว่าที่ภรรยาของเขาคือโจเหมียนนี่แหละว่าเดี๋ยวญาติญาติที่จะมาในงานเนี่ยก็คือไม่ใช่ญาติของตระกูลลู่ที่แท้จริงเลยนะคะ จะเป็นญาติญาติที่ทางด้านลู่อินข่ายนั้นไปจ้างคนมา จ้างคนมาเป็นญาติเพื่อมาร่วมงานแต่งงานนั่นเองค่ะ นี้ในช่วงสุดท้ายของงานแต่งงานนะคะ คือรอมา ทั้งวันแล้วอ่ะการพิธีการแต่งงานแบบของจีนนะคะ เจ้าบ่าวก็ต้องมาปรากฏตัวใช่ไหมแต่ว่าลู่อินข่ายนะไม่มาปรากฏตัวค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าลู่อินข่ายพระเอกนั้นไม่อยากมานะคะ แต่ว่าครอบครัวตระกูลลู่ของเขานะคะ จับตัวเขาค่ะ คือหลอกล่อไปแล้วก็จับตัวของลู่อินไข่มัดเอาไว้แล้วจากนั้นก็ยึดโทรศัพท์มือถือของลู่อินไข่เอาไว้ โอ้โหหวานขำกิ้งเลยนะคะ ไม่ค่อยเจออะพระเอกในแนวที่โดนครอบครัวจับมัดไม่ให้มา <laughs> ไม่ให้มาแต่งงานนะคะ พอเจ้าบ่าวไม่มาปุ๊บนะคะ โจเมียนค่ะนางเอกของพวกเรานั้นก็เหมือนว่าโอ๊ยปวดหัวใจมากเลยนะคะ อกหักสุดๆ ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่มาก็จัดเตรียมทุกอย่างอันกันด้วยกันน่ะแล้วทำไมไม่มานะคะ ทีนี้นางเอกของพวกเราอกหักเจ็บปวดมากจนกระทั่งแบบโน่นเลยค่ะ ก็ตกลงไปในท้องทะเลนะคะ แล้วก็หายตัวไปเลยค่ะ หลังจากนั้นผ่านไป หก ปีนะคะ โจเมียนนั้นค่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ ชื่อว่าเออเฮอร์ซิงค่ะ เพื่อนๆก็เป็นนักออกแบบแฟชั่นนะคะ โอ้โห อิสระที่มี ชื่อเสียงมากๆในระดับนานาชาติได้รางวัลมาด้วยนะคะ ทีนี้ก็สวยมากๆเลยค่ะ ปรากฏหน้านะคะ ปรากฏตัวเนี่ยต่อหน้าลู่อินข่ายในในฐานะนักออกแบบแฟชั่นชื่อดังที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนะคะ โอหวานลืมบอกไปค่ะ คู่นี้คือตอนที่เขาตกหลุมรักกันแล้วเขาก็ featuring กันนะคะ จากนั้นเขามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนอ่ะทีนี้มีมีลูกก่อนนะคะ ก่อนที่จะจัดพิธีแต่งงานแล้วหลังจากที่จัดพิธีแต่งงานเหตุการณ์นั้นก็เกิดขึ้นเพราะว่าลูกอินข่ายนั้นถูกครอบครัวนะคะ ขังมัดแล้วก็ขังแล้วก็ยึดไอ้มือถือเอาไว้นะคะ โอ้โห ไม่เคยเจอพระเอกเรื่องไหนเน้นอีกที <laughs> พระเอกในแนวไอดอลขนาดนี้โดนจับมัดแล้วก็ยึดมือถือไม่ให้ไปงานแต่งงานนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ ก็คือพระเอกนี่ก็จำได้ว่าคนนี้แหละ เออ เมียตูนะคะ เมียตูแน่ๆนะคะ ก็พยายามจะตามตื้อค่ะ ไล่ตามจีบนะคะ แต่ว่าทางด้านของโจเมียนในชื่อใหม่นะคะ ก็ไม่ไม่ต้องการที่จะแบบจะแบบกลับมาคืนดี เพราะว่าตัวเองเจ็บมากๆเลยนะคะ แล้วก็เออจริงๆด้วยความเจ็บปวดที่เก็บมาหกปีเนี่ย นางมีความตั้งใจจะแบบแก้แค้นด้วย จะล้างแค้นนะคะ ที่หนีการแต่งงานไปแล้วก็ได้พรากลูกชายของเธอไปนะคะ ณ จุดนี้ก็ทำให้ทำให้มีความแค้นติดอยู่ในใจนั่นแหละค่ะแล้วที่มันเป็นปมนะคะ ที่ช่วยให้เพิ่มความหนึบหนึบดราม่าเข้ามาเพิ่มขึ้นก็คือว่าในช่วงหลายปีที่โจเมียนหายไปเนี่ยนะคะ คือทางครอบครัวของโจเมียนนะคะ ซึ่งเป็น ทำงานเจ้าของโรงงานผลิตของเล่นนะคะ ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นหมดเลยค่ะ วอดวายไปหมดเลยนะคะ ซึ่งสาเหตุทุกอย่างเลยนะคะ evidence คือหลักฐานทุกอย่างมันก็ชี้ไปที่ตระกูลลู่ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ แล้วก็รวมถึงสิทธิบัตรนะคะ ที่เป็นเรื่องราวของรูปแบบที่ออกแบบเครื่องของเล่นทุกอย่างนะคะ ก็คือเนี่ยโดนขโมยไป ซึ่งก็น่าจะไปอยู่ที่ตระกูลลู่นั่นเอง โอ้ยนางเอกของพวกเราก็เลยแค้นเป็นสองเท่าเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้เดี๋ยว ที่สุดแล้วนะคะเดี๋ยวก็ต้องคลี่คลายความเข้าใจผิดกันได้เนาะเราดูมาเยอะแล้วเนาะ <laughs> สำหรับซีรีส์ในแนวนี้นะคะคนเลวก็ต้องถูกลงโทษไปไม่ว่าจะเป็นตระกูลไหนก็ตามนะคะแล้วทีนี้เดี๋ยวก็เกิดการยอมรับได้ของครอบครัวโดยการที่มีลูกชายเป็นตัวผสานนะคะพ่อแม่ลูกก็กลับมามีชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะอาชีพการงานของพวกเขานะคะก็ต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนค่ะอันนี้คือคู่ที่หนึ่งพระเอกกับนางเอกของพวกเรานะคะมาถึงคู่ที่สองนะคะเคมีไม่เข้ากันหรอกเพราะว่ามันเป็นรักครั้งเดียวนะคะนั่นก็คือตัวละครซ่งรั่วเจ้าค่ะหลงรักพระเอกของพวกเรานะคะหลงรักลู่อินข่ายนั่นเองแล้วเอ่อณจุดนี้นะคะมีภูมิหลังทางครอบครัวแบบดีอ่ะเออ <laughs> แล้วก็เติบโตมาพร้อมๆกับลู่อินข่ายนะคะแต่ว่า คนมันไม่ใช่คู่กันเนาะแต่มันต้องมีตัวโกงแนวนี้ใช่ไหมคะซึ่งไอ้ตัวละครตัวเนี้ยไอ้หนังซ่งรั่วเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่คอยรายงานข่าวรายงานข้อมูลให้ตระกูลลู่เนี่ยมาขัดขวางการแต่งงานของโจเมียนกับลู่อินข่ายแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะแล้วก็ในช่วงหกปีนับตั้งแต่ที่โจเมียนหายตัวไปเนี่ยโอ้โหค่ะเออซ่งรั่วเจ้านี่ก็พยายามพยายามตื้อสุดๆอยากได้หลัวนะคะอยากได้ลู่อินไข่พระเอกของพวกเรามาเป็นหลัวของนางให้ได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะพระเอกนั้นรักเดียวใจเดียวเพราะว่าดีนะที่ที่มีลูกไว้ด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลี้ยงลูกไปค่ะแล้วก็รอโจเมียนนะคะเพราะว่าหาโจเมียนไม่เจอนั่นเองค่ะนี่หลังจากที่โจเมียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากหกปีนะคะนางซ่งรัวเจ้านี่ก็พยายามหาทางทำแผนการโน่นนี่นั่นเพื่อจะทำอันตรายกับโจเมียนอีกครั้งนะคะแต่ว่าพระเอกของพวกเรานั้นรู้ทันแล้วค่ะคราวนี้ <laughs> สามารถป้องกันนะคะไม่ให้ซ่งรัวเจ้านั้นแอบทำร้ายโจเมียนได้อีกแล้วนะคะคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นเคมีที่ไม่เข้ากันนะคะมาถึงคู่ที่สามบ้างนะคะคู่นี้เคมีเข้ากันแต่ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นแฟนไม่ได้ค่ะ <laughs> นั่นก็คือพระรองนะคะไมเคิลนะคะแอบหลงรักโจเมียนเนี่ยมาตั้งนานแล้วมาหลายๆปีแล้วนะคะแต่ว่าโจเมียนนั้นเห็นว่าไมเคิลนั้นเป็นพี่ชายค่ะเป็นเกอเกอมาโดยตลอดนะคะแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยดีนะคะก็คือไมเคิลนั้นให้ความให้ความช่วยเหลือโจเมียนมาโดยตลอดนะคะโดยเฉพาะในช่วงหกปีอ่ะก็เพราะว่าไปเจอกันที่ต่างประเทศนั่นเองแล้วก็ไมเคิลนั้นกลับมาประเทศจีนนะคะเดินทางกลับมาพร้อมกับโจเมียนค่ะแล้วก็ช่วยโจเมียนนั้นล้างแค้นตระกูลลู่ด้วยนะคะก็รวมถึงลู่อินข่ายด้วย <laughs> ที่จะต้องแก้แค้นนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะเขาก็ยังใช้ ใช้ความสัมพันธ์แบบที่โจเมียนนับถือเขาเป็นพี่ชายอะไรแบบนี้เข้ามาใกล้ชิดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็คือโจเมียนนางเอกนั้นก็มีลู่อินข่ายนะคะอยู่ในหัวใจเต็มไปหมดค่ะถึงแม้ว่าปากแล้วก็หัวใจในบางส่วนจะบอกว่าเกลียดจังเลยไอ้ผู้ชายที่ชื่อลู่อินข่ายเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่มีใครที่จะมาแทนที่นะคะลู่อินข่ายในหัวใจของเธอได้ค่ะนี่ไมเคิลนั้นนะคะก็เป็นคนที่หมกมุ่นมากค่ะแล้วในที่สุดนะคะพอเหมือนกับว่าฝ่ายหญิงนั้นไม่ไม่รักเขาสักทีเห็นแค่เขาเป็นเกอเกอเท่านั้นก็เลยเกลียดลู่อินข่ายมากๆเลยนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะไอ้ตัวละครตัวเนี้ยไมเคิลเนี่ยหวานว่าเป็นตัวละครที่ที่มาเป็นตัวบงการในการเผานะคะเผาโรงงานของเล่นของตระกูลโจอะค่ะ <laughs> ไม่น่าจะใช่ตระกูลลู่อะค่ะน่าจะเป็นไอ้ไมเคิลแต่เดี๋ยวก็ต้องดูละครต่อไปนะคะว่าเรื่องราวมันจะคลี่คลายไปทางไหนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคู่เคมีของไมเคิลกับโจเหมียนเนี่ยเป็นเคมีที่ดีแต่ว่าความสัมพันธ์เป็นแฟนไม่ได้นะคะเป็นแค่พี่น้องเท่านั้นค่ะคู่ที่สี่นะคะถงว่านกับเจียงเฟยค่ะคู่นี้นะคะถือได้ว่าเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ที่กลายมาเป็นคู่รักกันนะคะเจียงเฟยนั้นเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพระเอกค่ะคือลู่อินข่ายแล้วก็ถงว่านนั้นเป็นเพื่อนที่สนิทแล้วก็ดีที่สุดของโจเหมียนก็คือนางเอกนะคะนี่ก็คือเป็นสูตรสำเร็จอีกแล้วเพื่อนๆเพื่อนที่ดีที่สุดของพระเอกกับเพื่อนที่ดีที่สุดของนางเอกนะคะแล้วก็เอ่อมารักกันแล้วทั้งคู่ก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเจ้านายกับลูกน้องด้วยนะคะ <laughs> ก็ถือได้ว่าเคมีดีค่ะก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะสำหรับคู่นี้นะคะมาที่คู่เคมีที่ห้านะคะนั่นก็คือทางด้านของโจเมียนนะคะนางเอกของพวกเราในตอนที่ทำงานให้กับบริษัทใหม่คือเป็น นักออกแบบดีไซเนอร์อิสระแล้วนะคะก็ได้รู้จักกับทางโจเอ๋อแล้วก็ฟู่ซือด้วยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็ถือได้ว่าพวกเขาเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะโจเมียนนั้นนะคะไปยืมตัวตนนะคะของเออเฮซิงมาอีกทีหนึ่งคือชื่อไปยืมเขามานะคะเพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นที่ประเทศจีนค่ะดังนั้นแล้วนะคะแนวความคิดในการออกแบบนะคะดีไซน์แฟชั่นของสองคนนี้มีความสอดคล้องกันมากพวกเขาทำงานด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันไปโดยปริยายตามธรรมชาติเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือเป็นในแนวของเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะสำหรับ ซี พี คู่ที่ห้าค่ะมา ซี พี คู่ที่หกนะคะลู่อินคายกับทางเจียงเฟยค่ะพวกเขานั้นนะคะก็มักจะทะเลาะกันเมื่อพบกันนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็เป็นการทะเลาะแบบแบบชิลๆอ่ะไม่ได้แบบจะต่อยกันอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่า เป็นอ่าเป็นคู่ผู้ชายเนาะคู่เนี้ยลู่อินขายกับเจียงเฟยนะคะเป็นคู่คู่หูคู่หาที่เจอกันทีไรต้องทะเลาะกันนะคะมาที่คู่ที่เจ็ดนะคะโจเมียนนางเอกกับตงว่านค่ะซึ่งจุดนี้นะคะคือเป็นเพื่อนรักที่โคตรจะดีต่อกันแล้วก็พร้อมช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามลำบากนะคะอันนี้คือคู่เพื่อนสนิทมากๆค่ะมาถึงคู่ที่แปดนะคะนั่นก็คือเฉิงซานแล้วก็โจเมียนนั่นเองนะคะคู่นี้ก็มีกิจกรรมร่วมกันคือการออกไปกินนั่นเองค่ะโดยเฉพาะร้านบะหมี่นะคะก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นแบบคู่หูคู่บะหมี่กันนะคะก็ถือได้ว่าเฉิงซานนั้นน่ะมีความมีความชอบแหละเออดูก็รู้นะคะจากสายตาคือมีความชอบแล้วก็แบบเออรักโจเหมียนอะไรแบบนี้แต่ว่าโจเหมียนนั้นก็ไม่ได้มีความ <laughs> ไม่ได้มีความตกหลุมรักอะไรกับทางด้านเฉิงซานเลยนะคะเพราะว่าโจเหมียนนั้นรักลู่อินไข่เพียงแค่คนเดียวแล้วแถมมีลูกด้วยนะคะ <laughs> มีลูกอีกต่างหากค่ะมาถึงคู่ที่เก้าบ้างนะคะนั่นก็คือตัวละครฮั่วฉือค่ะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะคะในช่วงของแปดตอนแรกเนี่ยไม่เจอเขาเลยค่ะไปเจอในช่วงตอนที่เก้านะคะแต่ก็เป็นอันว่าผู้ชายคนนี้ก็รักโจเหมียนเช่นเดียวกันโอ้ยนางเอกของพวกเราคนรักเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเขานั้นนะคะเป็นคนที่แบบโอ้โหหล่อรวยเก่งครอบครัวดีค่ะฮั่วฉือนะคะคนนี้ซึ่งเขานั้นก็ไม่มีความถูกกับซ่งรั่วเจ้าเช่นเดียวกันแต่ว่ามันมีเคมีในความที่ไม่ถูกกันนะเพื่อนๆหวานว่าไม่แน่หรอกฮั่วฉือเนี่ยแหละเป็นตัวละครที่ที่เหมาะสมนะคะสูสีเอาทางด้านซ่งรั่วเจ้าอยู่นะคะเพราะซ่งรั่วเจ้านี่นางก็เป็นตัวโกงตัวตึงมากๆเลยชอบรังแกโจเหมียนของพวกเรานะคะขอให้โดนฮั่วฉือรังแกบ้างนะคะ <laughs> มาที่คู่ที่สิบนะคะนั่นก็คือจี้เย่าชิงค่ะก็เป็นแบบคนที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะทีนี้ด้วยความที่อยากจะให้โจเหมียนนั้นมาทำงานกับตัวเองค่ะดังนั้น <laughs> ก็เลยพยายามไปตามตื้อมานี่มานี่มาทำงานที่บริษัทฉันประมาณนี้นะคะก็สรุปแล้วก็เป็น เอ่อ ซี พี เป็นเคมีที่ตลกแล้วก็ดูดีในเรื่องของเพื่อนที่ทำงานเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ on air มาแล้วนะคะก็ดูเพลินๆมากๆเลยค่ะก็ถือได้ว่าหวานว่าคนไทยชอบอะบทประมาณนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้มีความเครียดจากการที่นางเอกของพวกเรานั้นฝังจิตฝังใจกับการแก้แค้นมากจนเกินไปเพราะว่าพอกลับมาประเทศจีนแล้วนะคะสิ่งแวดล้อมแล้วก็สิ่งที่ตัวเองคิดกับสิ่งที่ตัวเองเห็นเนี่ยคือมันมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองจินตนาการเอาไว้นะคะสายตาของนางเอกที่มองพระเอกเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่กลับมาจากจีนถึงแม้ว่าในช่วงแรกจะเชิดเชิดร้ายๆแต่ว่าพอเห็นลูกแล้วก็พอเห็นในสิ่งที่แบบสามีนั้นทำในช่วงหกปีที่ผ่านมานะคะก็ทำให้โจเหมียนนางเอกของพวกเรานั้นก็เริ่มเข้าใจเรื่องราวมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าและค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะถ้าท่านใดชอบแนวนี้นะคะก็ไปดูกันได้ที่ ไอ ชี อี ค่ะดูได้เพลินๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ Fall in Love Again นะคะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขกันมากๆสวัสดีค่ะ